หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาแบบที่อาจารย์ว่าทำง่ายๆก็ได้ครับ <laughs> ครับผมจะสิบอกว่าจะได้เอาโลดครับเฮ็ดหยังให้ผมผมรับเบิดนะครับนี่ ไม่มีข้อแม้โดยประการทั้งปวงนะครับมาขอความเมตตาพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับรับกาแฟกระแทกตานะครับท่านมาติดตั้งตั้งแต่นู้นนะครับหกโมงเช้านะครับ แต่ผู้ถ่ายรูปนี่มาถ่ายหกโมงเย็น <laughs> มาให้บริการแก่ญาติโยมนะครับที่มานวดนะครับอยู่ที่นี่ตลอดถึงครูบาอาจารย์นะครับ ผู้ถ่ายรูปนี่มาช้าๆนะครับนี่สถานที่ทำงานก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ แต่ว่ามาช้านะครับนี่เดี๋ยวสิมารับบอกเด้อถ่ายภาพเพิ่นก่อน นี่นะครับนี่ ตอนเช้านี่นวดพระนะครับสายมาหน่อยก็นวดโยมนะครับนี่
อาจารย์มาแล้ว
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
พรุ่งนี้ตั้งแต่สันสัน
สันภัตตาหารเช้า
ตอนเช้าแล้วก็จะรักษาพระถึงเที่ยงค่ะเพราะพระที่มาลงคิวไว้ยังไม่ได้นวดสักรูปจ้ะ
เอา ลงคิวจังได๋คือสิบ่ได้นวด
เอาโยมไม่ยอมปล่อยพระก็เลยไม่ได้นวด
โอ้อันบ่มีคิวว่าง
มีที่ว่ามืออื่นที่ว่างให้พระจนถึงเที่ยง
นะครับขอโทษขออภัยนะครับช่างนวดก็มีแค่สองแขนนะครับถ้ามีแขนเยอะเหมือนหนุมานนี่คงจะดีนะครับ
จนถึงเพล วันนี้ได้ได้ได้รักษาเฉพาะ
โอ้ย นี่ท่านลุกออกจากหม่องเก่า
เจ้าคณะอำเภอสองรูปที่มาจากอำเภอหัวตะพานกับอำเภอเมือง
อำเภอหัวตะพานกับอำเภอเมือง
กับอำเภออะไรนะ
อำเภออันอำเภอเมืองอะนะค่ะอาจารย์
โอ้สาธุอนุโมทนานะวัดโนนโพธิ์เพิ่นมาว่าหันบ่
จ้า
โอ้
กับผู้ไอ้ว่า
อันนี้โอ้ยนี่ไม่ใช่อะไรนะครับตอนท่านมาเลยไม่มาถ่ายนะครับ
อาจารย์ไปอยู่ไสบ่
โอ้ยทำงานอยู่ข้างนี่เด้อนี่ นี่ได้เห็นงานอยู่ข้างนี่เด้อนี่
ถามหาอาจารย์อยู่
โอ้ยไปถามอยู่หม่องใด
ถามเดียวอาจารย์
นะครับไม่มีคนไปตามเลยนะครับ คนหน้าตาดีมักจะมีงานเยอะนะครับนี่ขอโทษขออภัย ปวดแขนปวดขาในบ่ผู้นวดในผู้อื่น
จ้าเพราะเป็นอย่างจ้า
ไม่เป็นไรเนาะ
เป็นไร
มีสุขภาพดีนะครับ
คือหมอก็ต้องดูแลกายภาพตัวเองน้ำ ดูแลตัวเองด้วยการบำบัดตัวเองด้วยอะไรประมาณเนี้ย
สาธุอนุโมทนา
คือนวดวันหนึ่งอะสิบยี่สิบก็หมออยู่ได้ทำอย่างนี้มาเกือบยี่สิบปี
ยี่สิบปีแล้วที่
ยี่สิบยี่สิบห้าปีบางครั้งนวดตั้งแต่ตีสี่จนถึงหกทุ่ม
ที่สี่จนถึงหกทุ่มโอ้
เออสามสิบกว่าคนยังเคยทำมาประวัติ เพราะว่าคนไข้ไม่ยอมหนี คนไข้ไม่มีเวลาให้หมอไม่มีเวลาให้หมอบอกว่ามีเวลาวันนี้วันเดียวถ้าใครมาอยู่รอได้ก็จะนวดให้จึงตั้งว่าถ้าคนมาลงคิวเยอะก็จะนวดตีสี่ถึงหกทุ่ม
นี่ นะครับครูบาอาจารย์วัดบ้านกบลงชื่อไว้ก็เข้ามาไม่ได้นะครับเตียงไม่ว่างเลยนะครับนี่ ได้ยินแต่เสียงพอคำไม่มาอยู่ช่วงหนึ่ง พอคำไม่ยดโยกนะครับแต่ไม่ได้มาถ่ายนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เช้าๆแล้วนะครับนี่เห็นโยมเขามานวดนะครับให้ครูบาอาจารย์เมื่อวานมาแต่เมื่อวานนี่บ่
ค่ะมาแต่วัน
เมื่อวานนี้นวดให้แม่ชีเนาะ
เมื่อวานรักษาไม่ชีค่ะ
อยู่ด้านโน้นเนาะตรงห้องแม่ชีเนาะวันนี้มานวดตรงนี้นะครับนี่ เด้อนะครับสามท่านด้วยกันนะครับ พุ่ง
มันจะมีนวดสาม step นะคะ step แรกคือนวดฝ่าเท้า
โอ้ นวดฝ่าเท้าอยู่นู่น
step สองนวดผ่อนคลาย
นวดผ่อนคลายอยู่นี่
warm เพื่อ warm อันนี้นวดรักษาค่ะอาจารย์อยู่ตรงนี้
นวด นวดรักษากับอาจารย์ใหญ่นะครับนี่ โอ้ย นี่พรุ่งนี้ก็จะอยู่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ย นะครับสงสัยต้องจองคิวตั้งแต่เช้าๆนะครับเนี่ย เด้อนะครับโยมเขาตั้งอกตั้งใจมานวดถวายนะครับไม่ใช่จะมีง่ายๆนะครับเนี่ย เป็นบุญพิเศษเด้อผู้นวดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงไม่มีโรคมีภัยอายุยืนยาวคนละสองร้อยปีสองร้อยปีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ นะครับคนนอนนวดก็ <laughs> พนมมือเหมือนกันนะครับนี่พอบอกว่าถูกหวยทุกงวดนะครับ <laughs> โยมเขาตั้งใจจริงๆนะครับนี่มาเอาบุญนะครับ ผู้ให้สุขภาพดีย่อมได้สุขภาพดีนะครับผู้ให้ความสุขย่อมได้ความสุขนะครับนี่ผู้ให้ความสะดวกสบายก็ได้ความสะดวกสบายนะครับนี่ นวดพระแล้วยังไม่พอนะครับมานวดโยมอีกนะครับนี่นวดแม่ชีอีกนะครับนี่ครูบาอาจารย์ลงชื่อไว้ยังไม่ได้ คิวเลยนะครับเพราะว่าเตียงมันเต็มนะครับนี่ โอ้นี่นะครับนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทนอีกนิด เรียบร้อยครับ
นี่
การสะกิดเส้นฝ่าเท้าครับ
สะกิดเส้นผ่าเท้า สะกิดเส้นทำไมน้ำตาไหลล่ะเนี่ย
บ่ไหวค่ะอาจารย์
มันนักกระเดียมหรือมัน
มันเจ็บค่ะ
เอา สะกิดเท่านี่เก็บขนาดนั้นบ่
เจ็บค่ะอาจารย์เจ็บ
โอ้ นี่ต้องมาลองแล้วนะครับนี่สะกิดที่เท้าแต่ว่าน้ำตา ถึงเส้นเหลือเกินนะครับนี่
เจ็บค่ะพระอาจารย์เจ็บ
อยากให้โยมพ่อที่บ้านมานวดบ้างนะครับนี่
อาจารย์โทรหาโยมแม่พระอาจารย์ไปแล้วค่ะ
เด้อนะครับนี่พรุ่งนี้ยังอยู่นะครับเดี๋ยวจะได้โทรตามโยมพ่อโยมแม่ให้มาประจำการที่นี่นะครับไม่รู้คิวจะว่างอีกหรือเปล่า โอ้เฮงประชาสัมพันธ์ออกไปเฮงคนมาหลายแล้วเนี่ย
ค่ะ
เด้อนะครับนี่นวดเป็น step step แรกอยู่นี้นะครับนวดเท้านะครับ step ที่สองอยู่นู่นนะครับ step สุดท้ายนี่นวดรักษาโรค step ที่สองนี่นวดเอียงก็หึ
นวดผ่อนคลาย
นวดผ่อนคลายนะครับ step ที่สามนี่นวดรักษาโรคนะครับ เด้อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็นวดไปแล้วเมื่อเช้านะครับมาถ่ายภาพไว้อยู่นะครับนี่ นี่มีผู้รอคิวนะครับ <laughs> เอาคือหูจักว่าเพิ่นนวดอยู่นี่เหรอ คือหูจักว่าเพิ่นนวดอยู่นี่
เอาว่าจักจะได้มีสายสืบเลย
โอ้มีสายสืบด้วยนะครับ <laughs> มีสายสืบด้วยนะครับนี่เอาสาธุอนุโมทนา
ที่เพ่นเนี่ย
ไม่ใช่เพี้ยนบ่บอก
ครับ
โอ้นะครับมีข่าวไปถึงไกลเลยนะครับนี่สาธุอนุโมทนาเด้อ
เป็นพี่เขยเพิ่นเนาะ
เป็นพี่เคยเพิ่นก็เลยหูจักเนาะ
ไม่เพ่น
นะครับ พระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับถวายน้ำปานะตั้งแต่นู้นนะครับสว่างมาจนถึงเย็นนี่นะครับแต่ผู้มาถ่ายรูปนี่เพิ่งจะออกมาจากห้องนะครับ สาธุอนุโมทนาอันนี้เสียนหยังนี่ฮะนี่
พวกนี้ปั่นพวกนี้
อันนี้เอิ้นหยังนี่ฮะนี่ฮะ
อ่า
มัดเบอร์รี่บ่นี่
มันมันเบอรี่
ฮะ
มันเบอรี่
บัก บ้านเฮาเอิ้นบักหยังฮะนี่ฮะ
หมอน
มอนนะครับนี่โอ้ นึกถึงสมัยเป็นโยมเลยนะครับ เปรี้ยวนะครับนี่ เปรี้ยวสุดนะครับนี่